ที่รถมันอยู่ใกล้แต่มองไม่เห็นรถ
อ่ะเดี๋ยวไปส่งพี่เก่งครับเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เก่งมากเลย
ครับ
นี่
เดินโตเต๋โตเต๋
มีงานอยู่ด้วย
กลับไปหางานส่งงวดรถก่อน
<laughs> ตอนนี้ใครก็มีงวดทั้งนั้นนะครับ
เรามีอะไรก็โทรไปอีกก็ได้
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวโทรถามพี่ เดี๋ยวถ้ามันสุดวิสัยจริงๆแล้วโทรหาอีก นะครับตอนนี้ก็หวังพึ่งทุกฝั่งนะครับ ใครช่วยกันได้ก็ช่วย ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนู้นก็แวะไปเล่นกับแกด้วยแกอยู่คนเดียวแกเหงา
เหงาครับเหงา
เหงา ของผมก็หาค่างวดนี่
เมื่อวานนั่งพั่มอยู่คนเดียวในอู่อ่ะ
ถ้าคนขี่รถผ่านแล้วมองเข้ามาเขาบอกว่าบ้าใช่ไหม อันนี้มันบ้าเปล่าวะ
เป็นไรชีโบชีเบอยู่คนเดียวในอู่
<laughs> นี่ก็แกก็จัดนะครับคันนี้จัดไปเท่าไหร่นะพี่50
62
62นี่
ไปแล้วพี่
ครับผมสวัสดีครับพี่ขับรถปลอดภัยครับ
ด่านเยอะหายเลยตอนนี้
วันนี้
เวลาเนี้ยวันหยุดเปล่าเขาหยุดหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ ช่วยอะไรเยอะเลยได้แต่จ่ายค่าน้ำมันช่วย
วันนั้นที่กลับไปอ่ะ ติด แล้วเข้าราชพฤกษ์ไงมันทำทางไงที่แม่งบีบแบ่งซ้ายขวา
ครับ
ติดยาวเลยผมลงเฟซอ่ะไฟท้ายแดงโล่เลย
<laughs> ไม่ได้โทรถามด้วยว่าถึงยัง
ออกจากเนี่ยไปอ่ะดันไปเข้าราชพฤกษ์ไง
แต่ว่าพอดีวันนั้นมาเปิดดูเฟซพี่เด้งขึ้นอ้าว ไหนบอกอยู่บ้านเห็นจอดรถฝนตกใช่ไหม อ้าวแสดงว่าพี่เก่งไปพี่เขียวก็ถามว่า
ขี่กลับไปเรื่อยเปื่อยเลยวันนั้น
พี่เก่งถามไอพี่เขียวถามว่าเอาพี่เก่งไปไหน นู่นเห็นเฟซเด้งขึ้นอยู่บ้านไปบุรีรัมย์หรือเปล่าไม่รู้เลยบอกงี้ ผมก็เลยว่าน่าจะไปทำบุญ100 วันพี่เขาเปล่าไม่รู้ก็เลยบอกงี้
นะเนี่ยที่ผมบอกมันเป็นสีฟ้า
เออ
มันไม่ส้ม
ครับ ไอตัวนี้เป็นของไอ้นี่พี่เรือนไม้เป็นของตัวล่าสุดก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นตัวหน้ายาวเนี่ย ใช่เลยนี่เรือนไม้มัน
รถกูก็ปี
นี่เขาเปลี่ยนทั้งหน้ากากนี่ไง
ไอ้เหี้ย รถกูก็ปีเก่าแล้วเสือกได้เรือนใหม่รุ่นใหม่ใช่เหรอ
เนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งหน้ากากเนี่ยมันจะมาทั้งหน้ากากแต่ว่าทรงมันเหมือนกันหมดเลย
แต่เพื่อนมันเจ้าของมันบอกว่ารถเดิมๆทั้งคันเลยนะไม่เคยได้ทำอะไร เพราะมันมีสองคันอีกคันนึงก็สีเนี้ย
นะบางคนเขาก็เปลี่ยนหลอดไฟข้างในเอา
มันออกมา พร้อมกันสองคัน
แต่นี่มันเป็นไมค์ดิจิตอลมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเปลี่ยนหลอดไฟข้างใน
แต่อีกคันน่ะมันก็สีเนี้ยแหละ
อ๋อ
มันออกมาใหม่ๆป้ายแดงอ่ะสองคัน
ล่ะ
ขายคันนึง
แสดงว่า ศูนย์มันใส่มา
ไม่รู้เลย
หน้าปัดมาใส่มาผิดตัวเปล่าวะ
ไม่ใช่เข้า
<laughs> เพราะว่ารถพี่เก่งมันตัว2014อ่ะมันไม่ใช่หน้าปัดตัวนี้
รถมันเข้าศูนย์ตลอดอ่ะคันเนี้ย ก็บอกไม่เคยทำอะไรนะ
ล่ะ
ขับก็ขับ
เรือนไม้ก็ไม่เคยเปลี่ยน
คนขับก็ขับคนเดียว
โอ้ถือว่าได้ของดีไปพี่
แต่อันเนี้ยล้อเนี่ยพี่ชายเขาเปลี่ยนมาพี่ชายเขาเป็น
โอ้ยดีแล้วได้ล้อแม็ก เนี่ย
มาเป็นอย่างนี้เลยผมไม่ได้เปลี่ยน
ปกติรถตู้อ่ะเขาอยากได้แม็กใหญ่ๆอย่างนี้แหละ เพราะน้ำหนักรถตู้มันเยอะแล้วแม็กนี้มันแข็งแรงกว่า
5 ก้านก็หายากเลย
ใช่ตัวนี้5 ก้าน
ตอนนี้มีแต่6 ก้าน
ครับ
รุ่นเก่าแล้วมาแล้วพี่
ตัวนี้ขอบอะไรเนี่ยขอบ17โอ้โหนึกว่า18 18ถอดเปลี่ยนเลย นี่ถอดเปลี่ยนคันนี้เลย
<laughs> รู้เลย
<laughs> ครับผมสวัสดีครับพี่โชคดีครับพี่เก่งขอบคุณมากๆเลย
ทำงานหาก่อน
นะครับพี่เก่งมาช่วยนะโทรไปปุ๊บก็มาปั๊บเลย ไม่มีว่าเอ้ยไม่ไปไม่ได้ไม่มี นะครับดูสติกเกอร์อ่ะมาส่งพี่เก่งครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ผมก็ได้ความช่วยเหลือจากแกนะแล้วก็น้องช่างหนิง ช่างหนิงนี่เคยอยู่ที่นี่นะครับเคยอยู่ที่นี่ก็ออกไป ดูแลทำธุรกิจเองนะครับ เปิดอู่เองส่วนคันนี้ก็คือผมเปลี่ยนชุด เพลาท้ายนะครับนี่เปลี่ยนใหม่นะก็ยังไม่ได้เอาไปลองเลย เดี๋ยวจะต้องเอาไปลองนะครับ ช่วงนี้ก็งานก็ มีแต่เจอรถหนักๆนะครับ หลายคนก็ มีทั้งให้กำลังใจนะครับแล้วก็ ให้คำแนะนำนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าเลย เพราะว่าวันนั้นจะใส่แล้วพอดีติดทำรถ ส่ง เต็นท์นะครับส่งบริษัท ส่งออกรถ โอ้ มูลนิธิมาทำอะไรนะ รถน้องชายครับ โจโก้ โอเค เอารถมาทำว่า สวัสดีครับ โอ้มูลนิธิมาหลับอย่างน้อมูลนิธิ <laughs> อุ้ย อะไรนี่ ดูสภาพมาแต่ละคัน โอ้ยพี่น้องเอ้ย สภาพรถแต่ละคันที่เข้ามาอันนี้น้องครับ ก็เหมือนน้องชายแหละเพราะว่า เจ้าโก้เป็นเพื่อนกับน้องสาวที่บ้าน ครับอยู่ขอนแก่นด้วยกัน นะ โอ้ยตายแล้ว ดูเจอสภาพเลย ตูดบิดมาเลย เธอ เอา สติกเกอร์ไฮบริดอีก โอ้ แต่ละคันเข้ามาสวัสดีครับอ้าวนึกว่าใครขับมา
ก็ดึงไทย
จ้ะ แหม
ฝาไทยได้ลดลง
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะไป เติมน้ำยาแอร์รถพี่วุฒินะครับ จะไปไล่เติมน้ำยาแอร์นะครับผม ก็จะให้จบระบบแอร์ไปเลยนะครับ ก็จะให้เหลือแค่เปลี่ยนยางกับใส่กระจก เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม